สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Free to Play Channel ที่จะช่วยทำให้การเล่นเกมของทุกคนสนุกขึ้นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเติมเงินนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม The King of Fighter All Star ศึกสุดท้ายกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็เข้าสู่ part ที่ แปด แล้วนะครับผมเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีการผ่านระบบคอมโบนะครับ หรือว่าระบบคณะนักสู้นั่นเองเนาะผมจะแนะนำตั้งแต่เลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลห้าสิบเลยนะครับ โอเค เพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรายละเอียดด้านในคลิปกันเลย เอาล่ะครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่กันในเกม The King of Fighter All Star ศึกสุดท้ายกันแล้วนะครับ ก็ห่างหายจากการทำคลิปเกม King of Fighter ไปประมาณ สามสี่ วันนะครับผม พอดีไปทำเกมใหม่อยู่นะครับ ก็คือเกม Beat Brave Soul นั่นเองเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวละครของผมนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยมีการพัฒนาไปถึงไหนบ้างแล้วนะครับผมสำหรับตอนนี้ตัวละครของผมก็มีเลเวลอยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับ พลังรวบรวมอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ ตัวละครในทีมตอนนี้ก็ขึ้นเป็นระดับ หก ดาวทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ระดับ ห้า ดาว หนึ่ง ตัว แล้วก็ระดับ สี่ ดาวอีก หนึ่ง ตัวนะครับ แต่ว่าเร็วๆนี้เนี่ยลาฟของผมเนี่ยก็น่าจะขึ้นเป็นระดับ ห้า ดาวได้แล้วนะครับ ก็จากที่ผมได้เข้าไปดูที่หน้าแฟนเพจของเกม King of Fighter นะครับ มีผู้เล่นหลายท่านเนี่ยคอมเมนต์สอบถามอยู่เรื่องนึงนะครับผมเห็นหลายคนเลยนะน่าจะติดปัญหานี้กันอยู่นะครับ นั่นก็คือเกี่ยวกับวิธีการผ่านในระบบคณะนักสู้นะครับผม ระบบคณะนักสู้คืออะไรนะครับ ระบบคณะนักสู้เนี่ยก็คือระบบที่จะสอนผู้เล่นนะครับ ในการกดคอมโบของตัวละครนะว่า ในการใช้คอมโบของแต่ละตัวเนี่ยมันต้องกด skill ไหนบ้างนะครับ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยเราจะมาอยู่กันที่คอมโบขั้นต้นนะครับผมซึ่งมันยังค่อนข้างง่ายเนาะเพราะว่าผู้เล่นเนี่ยสามารถกดตามที่ตัวละครแมรี่บอกได้เลยนะครับ อย่างอันที่หนึ่งเนี่ยก็กด skill หนึ่ง สอง สาม นะครับ ก็จะสามารถผ่านได้ ด่านที่สองก็กด skill สาม สอง หนึ่ง นะครับ ซึ่งในช่วงคอมโบขั้นต้นเนี่ยมันยังง่ายอยู่นะครับผม ผมก็เลยจะขอผ่านไปแล้วกันเนาะ ต่อมาเป็น คอมโบที่สองนะครับ เป็นเลื่อนขั้นคอมโบนะ อันนี้ก็ยังถือว่าง่ายอยู่นะครับ เพราะว่ายังเหมือนกับคอมโบขั้นต้นเลยก็คือจะมีแมรี่มาบอกเรานะครับว่าต้องกด skill หมายเลขอะไรบ้าง ถึงจะสามารถผ่านได้นะครับ เพียงแต่ว่าคอมโบมันอาจจะยาวขึ้นเนาะ ตอนแรกอาจจะมีแค่ สามสี่ skill ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น หก skill แล้วนะครับผม ซึ่งในบทนี้เนี่ยก็ยังถือว่าง่ายอยู่นะครับแมรี่เนี่ยจะมาบอกเราจนถึงอันสุดท้ายเลยนะว่าต้องกด skill อะไรบ้างนะครับ ต่อมาเป็นคอมโบที่สามนะครับ เป็นเทคนิคฝึก อันเนี้ยจะเริ่มค่อนข้างยากบ้างแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวนะครับ วิธีการทำระบบคณะนักสู้ในอันที่สามแล้วก็อันที่สี่นะครับ ก็คือเทคนิคฝึกแล้วก็ฝึกฝนผู้กล้านะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่ามันต้องกดคอมโบอะไรยังไงบ้างถึงจะสามารถผ่านได้ครบทุกอันนะครับ มาดูกันที่อันแรกนะครับผมคอมโบทางลึกลับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้องทำยังไงถึงจะผ่านนะครับผม สำหรับคอมโบแรกนี้นะครับ ก็ให้ผู้เล่นเนี่ย ทำการจัดตัวละครนะครับผม โดยการโจมตีตัวละครเบนิมารุก่อนนะครับ เพราะว่าตัวละครเบนิมารุเนี่ยมันจะโจมตีแรงกว่าตัวละครอิโอริยางามินะครับ นี่นะครับผมก็ไม่มีอะไรนะครับ โจมตีเบนิมารุให้ตายก่อน ถ้าสมมุติว่าผู้เล่นทำการโจมตีอิโอริให้ตายก่อนเนี่ย พออิโอริตายไปแล้วนะครับ เบนิมารุเนี่ยจะทำ damage ใส่ผู้เล่นแรงมากเนาะทำให้ไม่สามารถผ่านในเนื้อเรื่องบทนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่ผมบอกเลยให้โจมตีเบนิมารุก่อน แล้วก็ตามด้วยการโจมตีอิโอริยางามินะครับผม เนี่ยมองเหมือนว่าจะตายแต่ไม่ตายนะครับผม แต่ถ้าเป็นเบนิมารุโจมตีอ่ะแค่ turn เดียวนะครับ เคียวของเราก็ตายแล้วนะครับผม โอเคก็ผ่านไปนะครับ อันนี้ผมขอเรียกว่าเป็นบทที่สามขีดหนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่าสองอันแรกเนี่ยก็เป็นบทที่หนึ่งกับบทที่สองนะครับ โอเคต่อมาเป็นบทที่สามขีดสองนะครับ รวดเดียวจบเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าต้องทำยังไงถึงจะสามารถผ่านได้นะครับผม สำหรับบทที่สามขีดสองเนี่ยต้อง ใช้ ulti ของเคียวก่อนนะครับผม นี่ใช้ ulti ของเคียว แล้วก็ตามด้วยการกด skill ulti ของบิลลี่นะครับ เพราะว่าเคียวเนี่ยมันจะโจมตีเป็นแนวเส้นตรงนะครับ หลังจากโจมตีเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้โจมให้บิลลี่เนี่ยใช้ skill ulti ต่อ เพราะว่า skill ulti ของบิลลี่เนี่ยมันจะโจมตีตัวละครสามแถวหน้านะครับ ก็สามารถผ่านกันได้แบบง่ายๆนะครับผม ต่อมาเป็นบทที่สามขีดสามนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผ่านยังไงเนาะ สำหรับบทที่สามขีดสามนะครับ ก็ไม่ยากนะครับผมถ้ารู้วิธีก็คือให้ผู้เล่นเนี่ยกด skill ไล่ไปทีละตัวเลยนะครับ แต่ข้อสำคัญเลยก็คือจะต้องรีบกด skill ulti ก่อนที่ฝั่งศัตรูจะทำการ ulti ใส่เรานะครับผม เนี่ยก็ค่อยๆไล่กด skill ไปเลยนะครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับนี่พอศัตรู ulti ใส่เราปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่า damage รุนแรงมากนะครับผมนี่เราต้องรีบกด ulti ก่อนเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเรากดช้าเนี่ยบิลลี่จะทำการโจมตีเราทันทีแล้วเราก็จะแพ้นะครับผม เพราะฉะนั้นหลังจากที่อิโอริยางามิโจมตีเรามาเนี่ยพอถึง turn เราปุ๊บให้รีบกด ulti ของทั้งสองตัวละครเลยนะครับผมก็จะสามารถผ่านได้แบบไม่ยากจนเกินไปนะครับ ต่อมาเป็นบทที่สามขีดสี่นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันมีวิธีการผ่านยังไงบ้างนะครับสำหรับบทนี้ต้องบอกว่าง่ายมากเลยนะครับผมไม่ต้องอะไรเลยแค่ กดไปที่ตัวละครแล้วก็ให้มันปล่อย skill โจมตีไปเรื่อยๆนะครับ ก็สามารถผ่านได้แบบไม่มีอะไรยากเย็นนะครับผมสำหรับบทที่ สามขีดสี่ นะครับ น่าจะง่ายที่สุดแล้วนะครับผม <laughs> แค่โจมตีไปเรื่อยๆ monster ก็ตายแล้วนะครับ โอเค โอเค ต่อไปเรามาสู่บทเรียนที่ สามขีดห้า นะครับ มาดูกันว่ามันมีวิธีผ่านยังไงเนาะ อันนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับผมถ้าไม่รู้วิธีเนาะ วิธีการก็คือให้ผู้เล่นเนี่ยทำการกดคอมโบของตัวละครไล่ไปให้ครบทุกตัวเลยนะครับ อันนี้สำหรับวิธีการเล่นใน turn แรกนะครับผม โอเค หลังจากที่เราโจมตีจนครบแล้วเนี่ย ตัวละครไมนะครับ ก็จะทำการใช้ skill ulti ใส่เรานะครับผม โอเค ตอนนี้เข้าสู่ turn ที่สองแล้วนะครับ ให้ผู้เล่นเนี่ยทำการกดโจมตีเหมือนเดิมเลยนะครับผม ปกติเลยไล่ไปทุก skill เลยนะครับ นี่นะครับ ค่อยๆไล่ไป แต่ว่ารอบนี้ให้ผู้เล่นทำการกด skill ไม้ตายด้วยนะครับ เพราะว่า turn เนี้ยถ้าเรากด skill ไม้ตายไม่ทันเนี่ย ตัวละครของเราเนี่ยนะครับ มันจะไม่ทำการ heal นะครับ ก็คืออาเทนาเนี่ยจะไม่ยอม heal เนาะ แต่ถ้าสมมุติว่าเรากด ulti ทันเนี่ยอาเทนามัน heal เวลาไมโจมตีมาเห็นไหมครับว่าทีมของเราจะไม่ตายนะครับ แต่ถ้าเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้ ulti ของตัวละครอาเทนาในการเพิ่มเลือดเนี่ย เราจะแพ้ทันทีนะครับผม โอเค ก็ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับบทเรียนที่ สามขีดห้า นะครับผม ถามว่าอันนี้ยากไหม ถ้ารู้วิธีเนี่ยไม่ยากนะครับผม แต่ถ้าผู้เล่นคนไหนที่ไม่รู้วิธีเนี่ยบอกเลยว่าก็ต้องนั่งสุ่มกันอยู่พักใหญ่ๆเลยนะครับ โอเค ต่อมาถึงบทเรียนที่ สามขีดหก นะครับผม สำหรับบทเรียนที่ สามขีดหก ก็ไม่มีอะไรนะครับ เรายังไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับผม รอจนกว่านะครับ มันจะวนตัวละครออกมาครบเนาะ ซึ่งตัวละครตัวแรกที่เราจะต้องเรียกออกมานะครับ นั่นก็คือตัวละครเคียวนะครับผม เพราะว่าเคียวเนี่ยจะทำการปล่อย skill ไม้ตายด้วยการโจมตีเป็นแถวเส้นตรงนะครับ แล้วต่อมาเนี่ยก็ให้กดเลือกตัวละครเบนิมารุออกมานะครับ และเบนิมารุเนี่ยก็จะทำการใช้ skill ไม้ตายโจมตีใส่ศัตรูนะครับผม แล้วก็สามารถผ่านได้ง่ายๆแบบไม่ยากเย็นนะครับผม จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรารู้วิธีผ่านเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมากๆนะครับ โอเค ต่อไปเป็นบทที่ สามขีดเจ็ด แล้วนะครับผม เดี๋ยวเราดูนะครับว่าบทนี้เนี่ยมันมีวิธีการยังไงเราถึงจะสามารถผ่านได้นะครับผมสำหรับบทเรียนที่ สามขีดเจ็ด นี่เราไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เริ่มต้นเนี่ยมาถึงปล่อยหน้าจอไปได้เลยนะครับ รอจนกว่าชิราโนอิไมจะออกมายืนข้างหลังนะครับผม เพราะว่าถ้าเราจัดการแอนดี้ก่อนเนี่ยแล้วไมออกมาตามหลังเนี่ยเราจะแพ้ทันทีนะครับ แต่ถ้าเรารอไปเรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมครับว่าไมออกมาแล้ว หลังจากไมออกมาเนี่ยเราก็เพียงแค่ปล่อย skill ตามปกติเลยนะครับ กด combo หนึ่ง สอง แล้วก็ใช้ skill ไม้ตายนะครับผม ก็จะสามารถผ่านบทเรียนที่ สามขีดเจ็ด ไปได้อย่างง่ายดายนะครับผม โอเค ต่อไปเรามาสู่บทเรียนที่ สามขีดแปด แล้วนะครับ สำหรับบทเรียนที่ สามขีดแปด เนี่ย ต้องบอกก่อนว่า ค่าพลังงานมันจะไม่ฟื้นฟูให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเรากด skill เนี่ย เราจะต้องกดคอมโบ สาม ก่อนนะครับผม แล้วก็ตามด้วย สาม แล้วก็ตามด้วย สาม อีกทีหนึ่งนะครับ นี่แล้ว skill rate มันจะฟื้นขึ้นมา แล้วก็กด skill ที่หนึ่ง ตามด้วย skill ที่หนึ่งนะครับผม ก็สามารถผ่านได้โดยไม่ยากเนาะ ก็คือกด skill ไปเลยครับผม สาม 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 แล้วก็ตามด้วย หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ก็จะสามารถผ่านบทเรียนที่ สามขีดแปด กันไปได้อย่างง่ายดายนะครับ โอเค ต่อมาเข้าสู่บทเรียนที่ สามขีดเก้า กันแล้วนะครับผม มาดูกันว่ามันมีวิธีการผ่านยังไงเนาะ สำหรับบทเรียนที่ สามขีดเก้า เนี่ย ให้กดคอมโบช้าๆนะครับ กดคอมโบที่หนึ่งนะครับผม แล้วก็ตามด้วยคอมโบที่สามของของเคียวนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยคอมโบที่สองนะครับผม ไม่ทันนะครับ <laughs> เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวขออีกรอบนึงนะครับผม สำหรับบทเรียนที่ สามขีดเก้า เนี่ย ต้องค่อยๆกดช้าๆนะครับ ถ้ากดเร็วเกินไปมันจะไม่ผ่านนะ คอมโบแรกนะครับ ให้กด skill ที่หนึ่งของโกโลไดมอน ตามมาด้วย skill ที่สามของเคียวนะครับ อ่ะ ตายไปหนึ่งตัว แล้วก็กด แหม ไม่ทันนะครับผม เวลาเรากดคอมโบเนี่ย เราจะต้องกดให้มันแบบต่อเนื่องนะครับ นะ เดี๋ยวผมขออีกรอบนึงนะครับ สำหรับบทเรียนเนี่ย ผมเล่นหลายรอบเหมือนกันนะ กว่าจะผ่านนะครับผม อ่ะ โอเค เอาใหม่นะครับ กดคอมโบที่หนึ่งของโกโลนะครับ ตามมาด้วยคอมโบที่สามของเคียว แล้วก็ตามมาด้วยคอมโบที่สองของ โกโลนะครับ ตามมาด้วยคอมโบที่สองของเคียว แล้วก็ตามด้วยคอมโบที่หนึ่งของเบนิมารุ แล้วก็คอมโบที่สามของเบนิมารุนะครับ โอเค ผ่านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่ผมไม่ผ่านสองรอบแรกเนี่ย เพราะว่าผมกะจังหวะผิดนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าใครยังเล่นไม่ผ่านเนี่ย ก็กด skill ตามที่ผมแนะนำได้เลยนะครับ ก็จะเป็น skill หนึ่ง สาม สอง สอง แล้วก็หนึ่ง สาม นะครับผม เพียงแต่ว่าต้องกดคอมโบให้มันลงตัวนะครับ มันถึงจะสามารถผ่านได้เนาะ โอเค ต่อไปเป็นบทเรียนที่ สามขีดสิบ นะครับ เรามาดูกันว่ามันมีวิธีการขั้นตอนยังไงถึงจะสามารถผ่านได้นะครับผม สำหรับวันนี้บอกเลยว่าง่ายมากนะครับ วิธีการแรกก็คือให้ทำการโจมตีใส่ตัวละครซอยนะครับ ตัวบนก่อนนะครับผม หลังจากตัวบนเสร็จฮะให้มาโจมตีตัวล่างนะครับ นานพลาดซะแล้วนะครับผม เมื่อกี้กดคอมโบไม่ทันนะครับ โอเค ไม่ผ่านนะครับ อ่ะ เอาใหม่นะครับผม ก็คือเริ่มต้นเลยให้เราคอมโบตัวบนกับตัวล่างก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาโจมตีศัตรูตัวกลางนะครับผม นี่นะครับ ตัวบนตายแล้ว โอเค มาตีตัวล่างต่อ โอ้ ไม่ทันนะครับผม คือมันต้องกะจังหวะในการกด skill ด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยมันจะไปโจมตีตัวละครตัวกลางก่อนนะครับผม ซึ่งทำให้เราเนี่ยไม่ผ่านนั่นเองนะครับ โอเค พอหนึ่งเสร็จแล้วนะครับ เราต้องรีบมากดตัวล่างต่อเลยนะครับ โอเค พอกดตัวล่างเสร็จแล้วปุ๊บ ทีนี้ก็ปล่อยให้ monster หรือศัตรูเนี่ยโจมตีเราเลยนะครับ แล้วพอมา turn นี้เนี่ย เราก็ดวลหนึ่งต่อหนึ่งกับ ตัวละครหัวโล้นเนี่ยนะครับผม <laughs> แล้วเราก็ สามารถผ่านได้โดยไม่ยากเย็นนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการผ่านบทเรียนที่ สามขีดสิบ นะครับผมก็คือตีตัวบนก่อนตามมาด้วยตีตัวล่าง แล้วค่อยมาตีตัวกลางเป็นตัวสุดท้ายนะครับ โอเค เท่ากับว่าตอนนี้เราก็ผ่านบทเรียนคณะนักสู้ในแบบที่สามเทคนิคฝึกกันแล้วนะครับ เรามาสู่บทเรียนต่อไปเลยนะครับผม อันนี้เป็นบทเรียนที่สี่เนาะ เป็นบทเรียนที่ สี่ขีดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบทเรียนที่ สี่ขีดหนึ่ง เนี่ย เราต้องทำยังไงถึงจะสามารถผ่านได้นะครับผม สำหรับบทเรียนที่ สี่ขีดหนึ่ง เนี่ย ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ รอไปเรื่อยๆครับผม รอจนกว่าโล่ของตัวละครแอนดี้เนี่ยจะหมดไปนะครับ เพราะว่าถ้าเราตีตอนนี้เนี่ยเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีนะครับผม ตีไปเนี่ยมันก็จะไปลดเลือดที่โล่นะครับ เนี่ยพอตอนเนี้ยโล่ของแอนดี้หมดแล้วนะครับ เราก็กดคอมโบได้เลยนะครับผม นี่เรียบร้อยนะครับ และทีนี้เวลาแอนดี้ตีกลับมาเนี่ย damage จะเบาลงนะครับ เพราะฉะนั้นเราแค่รอให้โล่ของแอนดี้หมดเนี่ย แล้วเราก็ไล่ทำการกดคอมโบไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านแน่นอนนะครับผม ถึงแม้ว่าชิรานุอิเราเลือดจะเหลือน้อย แต่ว่าแอนดี้เนี่ยก็โจมตีใส่ชิรานุอิเบามากๆนะครับ โอเค นี่นะครับ เราก็ไล่ทำคอมโบไปเรื่อยๆเลยนะครับผม นี่นะครับ และแล้วก็สามารถผ่านได้แบบไม่ยากเลยนะครับ ถ้ารู้วิธีนะครับ โอเค ต่อไปไปสู่บทเรียนที่ สี่ขีดสอง นะครับ เรามาดูกันว่าบทเรียนที่ สี่ขีดสอง เนี่ยต้องทำยังไงถึงจะผ่านนะครับผม เริ่มต้นเลยนะครับ ให้ผู้เล่นเนี่ยทำการกดคอมโบ หนึ่ง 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 สอง สอง เอ้ย หนึ่ง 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 สอง สาม นะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะครับ หนึ่ง อ่ะ ตามมาด้วย หนึ่ง แล้วก็ หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยคอมโบที่สอง แล้วก็ตามมาด้วยคอมโบที่สามนะครับ แล้วก็กด ulti ของตัวละครให้ครบทุกตัวเลยนะครับผม เพียงแค่นี้ก็จะสามารถผ่านได้แล้วนะครับ เดี๋ยวทวนอีกรอบนึงนะครับ สำหรับบทเรียนที่ สี่ขีดสอง นะครับ ให้กดคอมโบ หนึ่ง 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 สอง สาม นะครับ แล้วมันจะเพิ่ม rate ให้กับตัวละครเรา แล้วเราก็ใช้ ulti ได้เลยนะครับ ก็สามารถผ่านกันได้แบบไม่ยากจนเกินไปเนาะ ต่อมาเป็นบทเรียนที่ สี่ขีดสาม นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้องทำยังไงถึงจะผ่านนะครับผม สำหรับบทเรียนที่ สี่ขีดสาม เนี่ย เราต้องรอจนกว่านะครับ แถบ Energy หรือพลังงานของเราเนี่ย มันเพิ่มมาจน สามขีดครึ่งนะครับผม แล้วเราก็ใช้ skill คอมโบได้เลยนะครับผม นี่นะครับ อ่า เรียบร้อยสามารถผ่านได้ง่ายๆเลยนะครับ แนะนำนะว่าให้รอพลังงานเพิ่มมาจนประมาณ สามขีดครึ่งนะครับ ห้ามให้ถึง สี่ขีดเด็ดขาดนะครับ ถ้ามันถึงขีดที่สี่เนี่ย ตัวละคร monster ศัตรูเนี่ยจะโจมตีเราก่อนแล้วทำให้เราแพ้เนาะ เพราะฉะนั้นพอพลังงานขึ้นมา สามขีดครึ่งให้ทำการกดคอมโบไล่ไปเลยนะครับ โอเค ต่อไปเป็นบทที่ สี่ขีดสี่ นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีวิธีการผ่านยังไงนะครับ สำหรับบทเรียนนี้ก็ไม่ยากนะครับผมให้ใช้ skill ulti นะครับ เริ่มต้นให้ใช้ skill ของอิโอริยางามินะครับ ตามมาด้วย skill ของเคียว แล้วก็ปิดฉากด้วยบิลลี่นะครับผม มันก็จะลงตัวพอดีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้บิลลี่เนี่ยโจมตีสามแถวหน้าปิดฉากไปนะครับ ก็สามารถผ่านบทเรียนที่ สี่ขีดสี่ กันแบบง่ายๆนะครับผม อย่างที่ผมบอกแหละ ถ้ารู้วิธีอ่ะมันไม่ยากอยู่แล้วนะครับ โอเค ต่อไปเข้าสู่บทเรียนที่ สี่ขีดห้า แล้วนะครับผม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอ่า บทเรียนที่ สี่ขีดห้า นะครับ สำหรับบทเรียนนี้เนี่ยวิธีการผ่านนะครับผมก็คือให้ผู้เล่นเนี่ยใช้ Energy ให้หมดทุก turn นะครับ โดยการกดคอมโบแรกก็คือ สาม นะครับผม แล้วก็ตามด้วย สอง นะครับ แล้วก็ตามด้วย สาม อีกทีนึง แล้วก็ตามด้วย สอง นะครับผม นี่นะครับ โอเค turn แรกผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเข้าสู่ turn ที่ สอง ต่อนะครับผม turn ที่ สอง ให้กดคอมโบ สาม นะครับผม แล้วก็ตามด้วย สาม นะครับ แล้วก็ตามด้วย สอง อ่ะ แล้วก็ปิดด้วยคอมโบ หนึ่ง นะครับผม โอเค ต่อไปจะเข้าสู่ turn ที่ สาม นะครับ นี่นะครับ ต่อมา turn ที่ สาม เนี่ยให้เรากดคอมโบ สาม นะครับผม แล้วก็ สอง แล้วก็ สอง นะครับ ก็คือพลังงานเรามันจะพอดีกับ skill คอมโบที่เรากดนะครับผม สรุปอีกรอบนึง turn แรกกด สาม สอง สาม สอง นะครับ turn ที่ สอง กด สาม สาม สอง หนึ่ง นะครับผม แล้วก็ turn สุดท้ายกด สาม สอง สอง นะครับ ก็จะสามารถผ่านบทเรียนที่ สี่ขีดห้า ได้แล้วนะครับ ต่อมาเป็นบทเรียนที่ สี่ขีดหก นะครับผม บทเรียนที่ สี่ขีดหก เนี่ย ก็ไม่ยากนะครับ ให้ผู้เล่นเนี่ยใช้ skill อะไรก็ได้นะครับ แต่ สอง คอมโบแรกเนี่ยต้องห้ามเหลือ Energy ต่ำกว่า ห้า นะครับผม มันมี Energy อยู่ สิบ เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้คอมโบที่ สอง แล้วก็คอมโบที่ สาม นะครับ นี่เราต้องห้ามให้ Energy เหลือต่ำกว่า ห้า นะ ถ้า Energy เหลือต่ำกว่า ห้า เมื่อไหร่เนี่ย พลังงานของเราหรือว่า Energy เนี่ยมันจะไม่รีนะครับ อ่ะ พอมันเต็มปุ๊บ เราก็กดคอมโบสอง แล้วก็คอมโบสาม นะครับ นี่ ตอนนี้เข้าสู่ turn ที่สองนะครับ โอเค ต่อไปเป็น turn ที่สามนะครับ turn ที่สามเนี่ยเราจะปิดฉากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถกด skill ได้เกินกว่า ห้า พลังงานนะครับ ก็ไล่กดไปเลยนะครับ skill ไหนกดได้ก็กดไปเลยครับผม นี่ครับผม โอเค แค่นี้เราก็สามารถผ่านบทเรียนที่ สี่ขีดหก กันได้แล้วนะครับ วิธีการก็คือกดคอมโบอะไรก็ได้ แต่ต้องให้พลังงานเหลือห้ามต่ำกว่า ห้า นะครับผม ไม่งั้นพลังงานมันจะไม่รีให้เราเนาะ โอเค ต่อไปเป็นบทเรียนที่ สี่ขีดเจ็ด นะครับผม สำหรับบทเรียนที่ สี่ขีดเจ็ด นะครับ ก็ไม่ยากเหมือนกันนะครับผม ให้สังเกตเลดหรือว่าหลอดเลือด หรือไม่ใช่สิ สังเกตหลอด ulti ของศัตรูนะครับ ว่าตัวไหนเนี่ยมันจะเต็มนะครับ ให้โจมตีตัวนั้นก่อน อ่ะ อย่างอันเนี้ยเบนิมารุนะครับ จะเต็มนะครับผม เพราะฉะนั้นเราต้องโจมตีเบนิมารุก่อนนะครับผม นี่ แล้วก็จัดการเบนิมารุไปก่อนนะครับ ตืดตืดตืดโอ้ โกโลไดมอนเล่นเราซะแล้วนะครับ ไม่ผ่านนะครับผมเอาใหม่ครับผมอธิบายผิด <laughs> ขออภัยด้วยนะครับผมเอาใหม่สำหรับบทเรียนที่ สี่ขีดเจ็ด นะครับตัวละครตัวแรกที่เราจะโจมตีเนี่ยไม่ใช่เบนิมารุนะครับแต่ตัวแรกที่โจมตีก็คือโกโลไดมอนนะครับผมมองผิดเห็นไหมว่าโกโลไดมอนเนี่ย หลอด ulti นะครับผมมันเยอะกว่าตัวละครเบนิมารุนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย turn ที่สองเบนิมารุจะยังไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายใส่เราได้นะครับพอ turn ที่สองเนี่ยก็ให้โจมตีใส่เบนิมารุก่อนนะครับผม แล้วพอ turn ที่สามเนี่ยก็ค่อยมาโจมตีเคียวนะครับเราก็จะสามารถผ่านบทเรียนที่ สี่ขีดเจ็ด ไปได้อย่างไม่ยากนะครับผมทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือโจมตีโกโลก่อนตามมาด้วยเบนิมารุแล้วก็ปิดฉากด้วยเคียวนะครับโอเค ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับบทเรียนที่ สี่ขีดเจ็ด ต่อไปนะครับเราไปสู่บทเรียนต่อไปเลยบทเรียนที่ สี่ขีดแปด นะครับผมสำหรับบทเรียนที่ สี่ขีดแปด นะครับเราต้องทำการจัดตัวละครก่อนนะครับผมโดยการเอาตัวละครไฮเดนยืนหน้านะครับแล้วก็ ตัวละคร คิมแล้วก็ตัวละครเทอรี่ยืนเหมือนเดิมเลยนะครับไม่ต้องสลับตำแหน่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ หลังจากที่เรากดเริ่มเกมไปแล้วเนี่ย ให้กด skill หนึ่งหนึ่งหนึ่งก่อนนะครับหรือว่าคอมโบหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนาะซึ่งคอมโบหนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยมันจะทำการเพิ่ม rate ให้กับตัวละครนะครับนี่กดไปเลยครับหนึ่ง หนึ่งอ่ะแล้วก็หนึ่งนะครับผมแล้วก็ให้ไฮเดนเนี่ยกด skill ที่สองนะครับผม ตามด้วยท่าไม้ตายนะครับ เรียบร้อยพอใช้ท่าไม้ตายปุ๊บมันก็จะไปโจมตีตัวละครไมชิรานุอินะครับหลังจากจัดการไมได้แล้วที่เหลือก็สบายเลยครับผม ใช้คอมโบอะไรก็ได้นะครับจัดการโกโลไดมอนก็สามารถผ่านบทเรียนที่ สี่ขีดแปด ได้แล้วนะครับก็คือเริ่มต้นกดคอมโบที่ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หลังจาก หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เสร็จเนี่ยเราจะได้ rate เพิ่มขึ้นมาแล้วก็กด skill ไฮเดน skill ที่สองนะครับเราจะสามารถใช้ ulti ได้พอดีก็ใช้ ulti ไฮเดนก็จะสามารถจัดการไมชิรานุอิได้นั่นเองนะครับ ต่อมาเป็นบทเรียนที่ สี่ขีดเก้า นะครับผมบทเรียนที่ สี่ขีดเก้า ไม่ยากนะครับผมให้ไล่ใช้ skill ulti นะครับเริ่มต้นที่ ulti ของบิลลี่ก่อนนะครับผม นี่จะโจมตีสามตัวหน้าอ่ะตามด้วย ulti ของเทอร์รี่นะครับผมโจมตีหนึ่งแถวแล้วก็ตามด้วย ulti นะครับของตัวละครนาโคลูลูนะครับมันจะทำการปล่อยเวทใส่เนาะก็สามารถผ่านกันได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือบิลลี่เทอร์รี่นาโคลูลูแค่นั้นนะครับก็ผ่านแล้ว ต่อมาเป็นบทเรียนสุดท้ายนะครับก็เป็นบทเรียนที่ สี่ขีดสิบ นะครับผมสำหรับอันนี้ก็ถือว่าไม่ยากจนเกินไปนะครับแต่ตอนแรกเนี่ยคอมโบแรกนะครับต้องให้ผู้เล่นกดคอมโบสองสองสองนะครับเพราะว่ามันจะทำการลด damage นะครับของศัตรูลงเพราะว่าถ้าเราไม่กดคอมโบสองสองสองเนี่ยศัตรูจะสามารถโจมตีเราแล้วก็แพ้ได้ภายใน turn เดียวเลยนะครับโอเคพอมาเริ่ม turn ที่สองเนี่ยให้ค่อยๆกดคอมโบนะครับผมเริ่มไปที่สามนะครับผม ตามด้วยสามนะครับ แล้วก็ตามด้วยสามนะครับ แล้วก็ตามด้วยสองนะครับผมก็จะสามารถผ่านกันได้แบบไม่ยากจนเกินไปนะครับ ทวนอีกครั้งหนึ่งก็คือ turn แรกกดคอมโบสอง สอง สองนะครับ แล้วพอ turn ที่สองก็ให้กดคอมโบสาม สาม สาม แล้วก็ปิดฉากด้วยสองนะครับ ก็จะสามารถผ่านบทเรียนที่สี่ขีดสิบกันไปได้นะครับ โอเค ต่อไปบทเรียนอันที่บันทึกฮีโร่เนี่ย บทเรียนที่ห้าเนี่ย อันนี้ผมยังไม่ได้ทำนะครับ คิดว่าหลายๆคนก็น่าจะเลเวลอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ กันนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้เนี่ย ผมก็เลยจะมาแนะนำถึงแค่บทเรียนที่สี่ขีดสิบละกันนะครับผม โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการรีวิววิธีการผ่านระบบคณะนักสู้นะครับผม ก็หลายๆคนน่าจะยังไม่ผ่านกันนะครับ แต่ถ้าดูคลิปนี้ไปแล้วเนี่ย ก็คิดว่าน่าจะสามารถผ่านกันได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะพอมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นที่เข้ามารับชมทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิป อี พี ต่อๆไปครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเกม The King of Fighter All Star ศึกสุดท้ายใน part ที่ แปด นะครับ ก็เป็นการแนะนำวิธีการทำคอมโบในระบบคณะนักสู้นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงเลเวล ห้าสิบ นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดเทคนิคดีๆ ตามแบบฉบับสายฟรีเกมเมอร์ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิป อี พี ต่อๆไปครับ